กองถ่ายมาแล้วกองถ่ายมาแล้วโอ้โหมาแล้วโอ้โห มาแล้วโอ้โหต้อนรับยิ่งใหญ่
บินมาเลยนะ
ใช่แล้ว
แบบนี้หนังใหญ่นะ วันนี้
อ้าวหวัดดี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 เอาไม่ต้องตกใจนะมีแถลงข่าวแน่นะอดใจไว้หน่อยนะนะนะอดใจไว้หน่อยไม่ต้องกลัวนะแถลงข่าวแน่ เฮ้ยใครอ่ะฮะ โอ้โห
เฮ้ย
อ๋อ
สวยด้วย
ใช่แล้วใช่ใช่ใช่แล้วพระเอกของเรามาแล้วขับเครื่องบินมาเองเชียวนะเนี่ยอ๋อนั่นไงเล่าเห็นไหมพระเอกของเรามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่ใครเป็นพระเอกอะ
เจ้าชายในฝันของเธอไงไม่รู้หรอกเหรอ
ไปยันไฟ
เออสิ
จริงอะโอ้ย
เร็วเร็วเร็วไปถ่ายรูป
เออคุณไปคะฉันลิลลี่จูค่ะ
สวัสดีท่านทั้งหลายสวัสดีครับ
คุณไปคะฉันลิลลี่จูค่ะ เราคงเป็นพระเอกนางเอกที่เข้าขากันที่สุดเลยนะคะเนี่ย
เอาหนังเรื่องนี้ต้องออกมาดีแน่นะครับ
โอ้ย
เฮ้ยสวยเนอะ
ใครกันนะใครใครมา
โอ้ใครกันอีกแล้วนะโอ้ย
ได้ไหมใคร
สวยมากเลย
อ๋อคุณป่ายครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
หวัดดีครับหวัดดี อันนี้ครับนางเอกครับ
โอ้ยินดีครับที่รับเป็นนางเอกให้นะครับ เปิดการสัมภาษณ์เลยดีไหมฮะ เอาเลยครับเชิญฮะเชิญครับมาเลยครับเชิญ
เดี๋ยวคนนี้ทำตัวยังกับเป็นนางเอกซะเองเนี่ย
ลิลลี่ ลิลลี่ มาขนกระเป๋าตัวเองสิยะรออะไรอีกเล่าเขาไม่ให้ตัวเป็นนางเอกแล้วนะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ลงทุนร่วมกันระหว่างบริษัทของเรา กับผู้อำนวยการสร้างชื่อดัง คุณบราวน์แห่งประเทศแคนาดาครับ เรื่องนี้ก็มาจากนวนิยายยอดฮิตทีเดียวครับ ชื่อด้วยรักไม่รู้จบโอ้พระเอกของเรานะครับคือไปยันเฟยครับ
โอ้
พระเอกยอดนิยมนะ
ครับครับ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้น เรายังได้รับเกียรติจากนางเอกอินเตอร์ร่วมแสดงให้เราด้วยครับขอเชิญพบกับคุณมอนิก้ายวน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ดูเขาไว้มาดนางเอกมันต้องอย่างนี้โว้ยรู้หรือเปล่า
โถ่เอ้ย ไม่เท่าไหร่หรอกวะ
หืม เธอไม่มีวันเป็นนางเอกหรอกรู้หรือเปล่า
เชอะ อย่ามาดูถูกกันนะจะบอกให้ฉันจะปล่อยฝีมือให้ดูสักวันหนึ่งเถอะป่าย่อนเฟยจะง้อให้เล่นคู่กับเขาและฉันจะดังสุดเดชเลย
เออฉันคอยดูหน้านะไปเถอะนะไป
อ่าเร็วๆๆขอลายเซ็นหน่อยนะ
อ๋ออ่า อ่าถ่ายรูปหน่อยครับ
อ่า ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูป
เผื่อฉันด้วยเผื่อฉัน
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
หนังใหญ่หนังอินเตอร์นะ
ใช่แล้วหนังใหญ่
เออ
ใช่
หนังใหญ่
เออ
สวยจังเลยฮะดูใกล้ๆ
เลยครับเชิญครับเชิญครับ
เซ็นเซ็นหลังรูปให้ด้วยนะ
อ๋อค่ะค่ะอันนี้ขอลายเซ็นให้ด้วยนะคะ
อ่าได้ครับ
แหมสวยจัง
เทคสาม
เทส
น้องจ้ะ
น้องแสนภูมิใจที่พี่ร่วมขบวนกู้ชาติต่อต้านญี่ปุ่นนะคะ
บ้านเกิดเมืองนอนของเราเนี่ยนะพี่ต้องทำทุกอย่างเพื่อชาติอยู่แล้ว
พี่จ๊ะ ฉันกล้าหาญสนิทอะไรเลย
อุ๊ย อืมอืม
เออพี่จะเป็นต้องจากไกลก่อนนะ
โอ้แหมจำได้
ฮัชิว
คัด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 โอ้ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะปะโถยเจ้ามาได้
ก็มันอั้นไม่อยู่นี่นะอุ้ย
แกล้งนี่
พอแล้ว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 พรุ่งนี้ค่อยถ่ายต่อ
แหมคุณหยวนเนี่ยโชคร้ายจังเลยนะคะต้องเล่นกับผู้แสดงประกอบซุ่มซ่ามเก่งจังที่คุณระงับอารมณ์ได้ดีนะคะยอดจริงเลยค่ะ
เป็นหน้าที่ของผู้รักชาติ ที่จะต้องร่วมกับขบวนต่อต้าน ฮะ
โนน โอ้ ท้องพระโรงเล็ก ติดท้องพระโรงใหญ่ทำให้เรารู้ตำแหน่งท้องพระโรงพานหลงแล้วครับอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
คุณไปมาพอดีแล้วครับ
อืม
ผมค้นพบตำแหน่งท้องพระโรงพานหลงแล้วล่ะครับสุสานจินซีต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยครับท่านเนี่ย
คุณแน่ใจได้ยังไง
อ่าทำเลนี่เหมาะเป็นฮวงซุยนะครับในรัชสมัยของจินซีนี่สมเป็นที่มังกรพักนะครับที่นี่แหละครับ
อืมมีข้อพิสูจน์ไหมฮะ
มีสิคุณปะโถมีแน่
แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ
โอ้อืม เออตรงนี้ไง
ตรงนี้เหรอ
อืม
คุณไปครับดูนี่สิครับ <laughs> เห็นไหมครับ ของเก่าหายากนะครับน่าจะตบรางวัลนะครับ
เฮ้
ว้ายโอ้โห ฮะ
แหกตากันนี่
อ้าว
ฉันเสียเงินเสียทองให้แกมาก
โอ้ยโอ้ยฟันหลุดแล้วโอ้ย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 ทำไมเล่นแบบนี้ครับโอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้ย
แกมาตบตาฉัน นี่ นี่ โอ้ยจะมาหลอกลวงอะ
อึดอุ้ย ทำอะไรกันอยู่อะ
เฉยไว้นะ
คุณไป คุณไปคะ คุณไป คุณไป ผู้กำกับคะถ่ายหนังกันเหรอคะ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วถ่ายหนังกันอยู่เอาละละละเอาต่อไปต่อไปต่อไป
เออเออ
ต่อไปเลยเร็วเร็วเร็ว
เออนี่ทำไม สวยจังนะ
อืมเหรอคะ
นี่นี่นี่ใส่แว่นไว้ตาจะได้ไม่เสียแล้วเอาเอาใส่ไว้สิ
ฮะ อ๋อ ค่ะโอ้อุ้ยอุ้ยคือ มันมองอะไรไม่เห็นเลย
<laughs> ไม่เป็นไรนี่นะคุณเห็นผมไม่ใช่เหรอเห็นผมใช่ไหมฮะ
โอ้อุ้ยอืม อ่ะ ค่ะ
เอาละไปไปเล่นกันไหม
ไปสิคะ
ถ่ายไปนะ
เออครับเออคือคุณเออ
อืม ไปก่อนนะคะ
นี่ พี่ใหญ่
อืม
ทำไมเจ้านายไม่เก็บซะล่ะ
เฮ้ยต้องเช็คดูก่อนสิ ว่าเป็นสายให้ใคร เจ้านายไม่โง่หรอกนะ
นี่
ค่ะ
ไปเปลี่ยนเสื้อโรงแรมซะก่อนนะเดี๋ยวตามไปรับนะ
ค่ะอ๋อเดี๋ยวแล้วก็อย่านานนะคะ
อันนะ
เออคุณดาราจะไปไหนคะ
ไปกินข้าวนะจ๊ะสวยไหมคุณไปเขาเชิญฉัน
เออเราขึ้นมาเลย
อ๋อบอกก่อนจะพาไปไหนอะ
ถ้ารู้ไม่สนุกสิ
ดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย เอ๊ะนี่จะพาฉันไปปิกนิกเหรอคะเนี่ย
เอาเถอะนะเดี๋ยวก็รู้นะนะ
ว้าวได้ขี่เครื่องบินคนด้วยเอ้ยเอาขึ้นไปแหมต้องบินไปกินข้าวกันด้วยเหรอคะเนี่ยฮะ
ขึ้นไปเถอะนะเดี๋ยวก็รู้เองนะ
เฮ้ยดีจังเลยฉันจะได้เป็นซุปเปอร์สตาร์กับเขาก็คราวเนี้ย
เฮ้ยคุณไม่ใช่ข้างหน้าข้างหลังนะ
เออคะ อ๋ออ๋อค่ะ แหมพรุ่งนี้ฉันจะได้เป็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์แน่ๆเลยโอ้โอ้เบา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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ก้มหัวลง
ค่ะ
เอาละเดี๋ยว
อ่าค่ะ
เดี๋ยวปิดหน้าต่างนะ
อืม โรแมนติกซะไม่มีล่ะขั้นต่อไปจะเป็นยังไงนะเนี่ย อ๋อนี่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 เกือบลืมหายใจแน่
ได้ลืมแน่ละ
เฮ้ย ดีใจจังเลยค่ะ นั่งสบายจังเลยอะ ที่รักคะจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ทำไมคุณติดตามผมจังเลย
ก็ฉันอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณนี่นา
รู้มากเท่าไหร่แล้ว
อยากรู้นักเหรอบอกให้ก็ได้ค่ะคุณเป็นคนใจร้าย นี่คุณสนิทกับผู้กำกับบอกเขาให้บทดีๆกับฉันหน่อยสิให้เป็นตัวประกอบเรื่อยเลยไม่เห็นความสามารถกันมั่งฉันเล่นเก่งออกนะไม่อยากให้เป็นนางเอกมั่งเลย
ที่แท้อยากเป็นนางเอกเหรอ
ก็แน่ละสิ
พูดปล่อยฟังได้ไหม
ได้คอยฟังนะคะอืม ถ้าคุณไม่ให้เงินฉันแล้วก็ ฉันจะเปิดเผยความลับของคุณ นี่นี่นี่คุณทำอะไรตกเหรอไม่เป็นไรฉันเก็บให้ ไอ้ตายละ ปืนไทยดังเลยคะเนี่ยเอามารู้ทำไมอะ เออเว้ยตายแล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ย เออเออยันไฟช่วยด้วย เฮ้ยตายแล้ว โอ๊ยไม่เล่นนะฉันกลัวแล้วไม่เอาแล้วเลิกเลิก โอ๊ยโอ๊ย ช่วยด้วยยันไฟคุณจะไปไหนอะเอ้ยยันไฟอย่าทิ้งฉันสิอย่าทิ้งฉันไป ยันไฟ ยันไฟช่วยด้วย โอ๊ย ยันไฟอย่าทิ้งฉันไปสิ ยันไฟ
เฮ้ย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 ไปไหนไปนะดูสิเฮ้ยเขามีเจ้านายเฮ้ย เร็วตามไปดูเร็ว
อ้าย เออเออ เออโอ๊ย เออ เออ เออสลบดีกว่า